วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติในการชิงแชมป์กันในรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปอนด์นะครับ ระหว่างฝ่ายแดง โทมัสคุด อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรมาจากประเทศอังกฤษนะครับ ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน อีกอร์เฟติซอฟ อายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรมาจากประเทศรัสเซียนะครับฝั่งนี้อังกฤษกับรัสเซียเจอกันนะครับ โทมัสนี่ชกมาสามครั้งชนะสองแพ้หนึ่งไม่มีเสมอนะครับส่วน อีกอร์นี่ชกมาสามครั้งชนะสาม ครั้งรวดนะครับสถิติดีนะครับ แต่สถิติใกล้เคียงกันเอามาดูยกหนึ่งโอ้พอบอกชกลุยเลยนะครับอีกอร์หนึ่งสองเข้าไปหนึ่งสองไปโอ้ โทมัสนี่ตั้งหลักยังไม่ทันเลยนะครับกรรมการแยกมาโอ้ได้ยินเสียงบอกลุยจะวิ่งใส่เลยนะครับไฟล่าสุดก็ชนะมานะครับมันหนักนะครับอีกอร์เฟติซอฟเนี่ย เอาสมมติเตะไป ฉีบไว้อีกอพยายามจะเข้าไปใช้มาถ้ามวยมันหนักนะครับมันหนึ่งสองข้างหน้าโอ้โดนแล้วโดนแล้ว โทมัสโดนแล้วแต่ยังสู้ได้อยู่เตะเจ้ายางมาเตะเจ้ามาหมัดเข้าไปโทมัสหมัด โดนหมัดโดนหมัดนะ โดนเข้าไปแล้วนะครับโทมัสนะแต่ยังไม่มีอาการอะไรมาก อ๋อ อีกอพยายามจะ เข้าไปใช้หมัดนะครับโทมัสเตะมาหมัดถึงสองมาเหมือนกัน อีกอหมัดถึงสองเข้าไปเหมือนกันโทมัสเตะมา เตะมาครั้งนึงก็เขาแทงเอาแทงเอายัดเข้าไปฟันศอกโอ้ เตะเข้าไปโอ้โทมัสเนี่ยเริ่มตั้งหลักได้แล้วครับโทมัสเจ้าเข้าไป เตะไป อีกอพยายามจะเข้าไปใช้หมัดหนึ่งเอ่อใช้หมัดหนึ่งสองเข้าไป แทงเขาโอ้ก้มลงมาโดนเขาเลยโทมัสแต่ยังไม่มีอาการอะไร ทีว่าโยโทมัสทีว่าเตะเจ้ายางอีกอหมัดสองเข้าลำตัว โทมัสก็หมัดคืนเหมือนกันโทมัสแทงเขาเข้าไปฟันศอกเข้าไปแทงเขาเข้าไป อีกอรับเข้าไปอีกอหาจังหวะโอ้แทงเขาก็โอ้โดนแล้วโทมัสโดนอีกครั้งหนึ่งเริ่มเป๋ไปนิดแล้วเตะมาอยู่ อีกอหมัดเข้าลำตัว โทมัสก็หมัดขึ้นเหมือนกันโทมัสกอดคอได้ฟันศอกไปมันสองข้างหน้ากอดคอมาดึงคอมา ฟันศอกไป โอ้โทมัสนี้เหมือนจะมีอาการเตะ ยังฟื้นมันมาเร็วอยู่นะครับ โทมัสเดินใส่แล้วโทมัสเตะไปโทมัสสองข้างหน้ามันสองข้างหน้า อ้าวกอดคอได้ดันเขาเชือกไปดันเขาเชือกไปอ้าวกรรมการแยกมา เหมือนโทมัสจะจับทางมวยได้แล้วครับที่ก็มันสองมาโทมัสหมัดขึ้นเหมือนกัน โทมัสจ่อยางไปถีไปมันสองเข้าลำตัวโอ้เอาคืนแล้วตอนนี้เวียงล้มลงไปเลยโอ้ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลย โอ้อีกอนี้เริ่มจากขาอ่อนบ้างแล้วครับตอนนี้ เดินเข้ามาอีกอเดินเข้ามา เตะไปเลยโทมัสเนาะอีกอมัดมาเอามัดแรกกัน เอาโทมัสเดินกอดคอแทงเขาแล้วตอนนี้ฟันศอกไว้ก่อนเลย จะกอดฟันศอกครั้งหนึ่งยังหาจังหวะแทงเขาอยู่นะครับอ้าวกอดคอได้นึกว่าจะแทงเขายังไม่แทงเลยนะครับแต่ใช้ศอกไป โอ้ตัวเอาเข้าเข้าแล้วตอนนี้โทมัสจะ ตั้งหลักได้กว่านะครับอีกอเริ่มเป๋บ้างแล้วอืมเดินเข้าไปโดนศอกนะครับโทมัส เอากอดคอไว้แทงเขาโทมัสแทงเขากรรมการแยกมา ปอแป้ไปทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ ยกแรกอยู่เอาบนยกที่หนึ่งนะครับ โอ้พอยกแรกนี่ก็ปอแป้กันเลยนะครับ ใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันนะครับ เข็มขัดแชมป์จะอยู่อังกฤษหรือรัสเซียวันนี้ มาดูยกที่สองกันเลยว่าตอนยกที่สองเอากรรมการบอกลุย นะพอบอกลุยแล้ว อีกอก็พยายามจะเข้ามาใช้หมัดอยู่ โทมัสจะบายอยู่เตะเจ้ายางไป เตะเจ้ายางอีกครั้งหนึ่ง ทีไว้ เอาอีกอยังหาจังหวะเข้ามาโทมัสก็เตะสวนไว้อยู่เตะไปมันหนึ่งสองไปกอดคอได้แทงเอาเข้าไปฟันศอกไปโอ้โท โทมัสนี่ กอดคอแทงเขาได้แล้วครับตอนนี้อีกอต้องรวบเอวไว้เลยนะครับ โอ้หมัดแกยังยังไม่สำแดงเดชได้นะครับอีกอวันนี้ อ้าวโดนหมัดทุบไป เตะไปโทมัสเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้โทมัสเตะเป็นว่าเล่นแล้วตอนนี้เอาหมัดวืดไปโทมัส อีกอเดินเข้าไปโทมัสจอย่าง มันโอ้อีกอมัน หมัดแรกกันโอ้โดนศอกเต็มๆเลยโทมัสโดนศอกมีอาการแล้วมีอาการ ฟันศอกโอ้ฟันศอกเวืดโดนเข่าเลยนี่ อีกอฟันศอกเวืดมาโทมัสแทงเข่าสวนเลย โอ้ เอากันทันควันอยู่ทันควันเลยนะครับ โทมัสจับไว้ เตะมาเตะมา จับไว้ โทมัสก็วนออกซ้ายขวาอีกอมันสองเข้าไปโทมัสกอดคอได้มันสองไปหนึ่งสองไป โทมัสก็วนยังวนออกไปอยู่อีกอมันสองเข้ามามันเข้าลำตัว อ้าวกอดคอไว้กรรมการแยกมา ว่านกลางเวทีมวยคู่นี้พลิกไปพลิกมาอยู่อ่าโทมัสจับไว้ โทมัสเตะเลย อ่ามันสองข้างหน้าไป ฟันศอกไปฟันศอกไปโอ้แทงเอาแทงเขายังเข้าไปแทงเขายังเข้าไปโอ้แทงมันแทงกระสอบทรายเลยแทงเขาเอากอดไว้ แทงเขายังเข้าไปกรรมการแยกมา โอ้อีกอเริ่มจะมี อาการบ้างแล้วเอ้าเดินเข้ามา กอดไว้เอาเวียงล้มลงไปเลยก็เลยเวียงลงไป อ๋อไม่ยอมลุกกรรมการนับเลยนะครับ อ๋อ ไม่ยอมลุกเวียงล้มแล้วนั่งเลยกรรมการต้องนับเลยนะครับโอ้ขาอ่อนไปแล้วนะครับ อีกอเฟติซอฟเนี่ย โอ้กรรมการออกมาทางเวมาทางเวมันจะไปไหนทางนู้นตรงนั้น อ่าหมัดมาโอ้หมัดเริ่มไม่มีน้ำหนักแล้วพอไปแล้วอีกอโทมัสยับไป โทมัสเตะมา อ้าวกอดคอได้แทงเขาจะเข้าไป แทงเขาจะเข้าไปฟันศอกไว้ ฟันศอกนี่โอ้กรรมการ ยังมาบอกว่าโดนกระจับพยายามจะฟ้องกรรมการว่าโดนกระจับนะอีกอ นั่งลงมาเลยนะนั่งลงเลย พยายามบอกว่าโดนกระจับนะแต่กรรมการเห็นอยู่นะครับโดนกระจับโดนกระจับแต่กรรมการยุติการชกไปเลยนะครับโอ้ไม่ต้องลีลานะครับก็เป็นนั้นว่า โทมัสคุดจากอังกฤษชนะน็อกไปในยกที่สองเลยนะครับโอ้ก้มกราบเวทีไปเลยนะครับได้เข็มขัดแชมป์ไปเลยนะครับ โทมัสคุดจากอังกฤษนะครับ อีกอนี่ เหมือนมีอาการป้อแป้นะเอาไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ กรรมการก็มาชูมือให้พร้อมกับจะคาดเข็มขัดแชมป์นะครับ ทีมงานก็มาดูดูอีกครั้งนะครับอ้าวฟันศอกไป มัดโอ้เป็นศอกของอีกอเข้าหน้าเต็มเต็มเลยโทมัสโดนศอกอีกครั้งโอ้เป็นว่าโทมัสโดนหนักอยู่เหมือนกันนะครับอ้าว กอดเบี่ยงล้มลงไปเลยเนี่ยพอเบี่ยงโดนเบี่ยงล้มเนี่ยไม่อยากลุกเลยนะ แต่โทมัสนี่ก็โดนศอกเข้าไปเต็มอยู่แต่ไม่ ยังสู้ได้อยู่นะครับอ่านี่แทงเขาจะเข้าไปแทงโดนตรงไหนฟันศอกไป มัดทุกเข้าไปโอ้กรรมการเข้ามาแยกเนี่ยบอกว่าโดนกระจับแต่กรรมการดูอยู่นะไม่โดนนะครับ ไม่โดนฟ้องกรรมการว่าโดนกระจับนะครับ อีกอเฟติซอฟ กรรมการก็มาชูมือให้โทมัสคุดจากอังกฤษเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับ พร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์นะครับ โอ้ยินดีกับผู้ชนะที่คว้าแชมป์ได้นะครับคาดเข็มขัดแชมป์ไปอย่างเท่เลยนะครับ โทมัสคุดนะครับ กรรมการก็ คาดเข็มขัดแชมป์ให้พร้อมกับชูมือให้นะครับ ก็ยินดีกับโทมัสคุดนะครับเป็นกำลังใจให้อีกอเฟติซอฟนะครับ